ครูตุ๊กนะคะมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขนะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นนะคะคือมี ผู้ที่ติดตามนะคะได้ถามนะคะมาว่า ดิฉันนะคะมี อะไรมีประวัตินะคะมายังไงแบบไหนทำไมถึงได้มาทำคอนเทนต์นี้ แล้วก็เป็นใครมาจากไหนคืออยากรู้จักนะคะ คลิปนี้เราก็เลยทำเพื่อที่จะตอบคำถามนี้นะคะ แล้วก็ในหลายๆคนด้วยที่รับฟังดิฉันนะคะในช่องทางต่างๆนะคะ ก็จะได้ เข้าใจตรงกัน แล้วก็ หลายๆคนอาจจะอยากถามจะได้ไม่ต้องถามคำถามนี้อีกนะคะ ก็ดิฉันนะคะจริงๆแล้วนะคะ ดิฉันเป็นคนจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็เกิดที่ภาคอีสานนะคะที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ แล้วก็ ดิฉันก็มีความสนใจนะคะในด้านนี้นะคะ มาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะคะ คือดิฉันมักจะไปวัด แล้วก็ไปฟังธรรมะนะคะ แล้วก็หลายๆ ครั้งนะคะที่มี ปิดเทอมภาคฤดูร้อนหรืออะไรต่างๆดิฉันก็จะไปเขาเรียกว่าเหมือนไป จำศีลภาวนาไปทำสมาธินะคะ ไปนั่งกรรมฐานนะคะ ก็อาจจะเป็นคอร์สนะคะในการเหมือนเราไป แถวบ้านก็จะเรียกว่าไปบวชนะคะ แต่ไม่ได้เป็นการไปบวชพระนะคะ คือเป็นการไปบวชชีพราหมณ์ครับ ประมาณบางครั้งก็ 3 วัน บางครั้งก็ 5 วัน แต่ว่าเริ่มแบบนี้นะคะ ตั้งแต่อยู่ป.4 นะคะ ตั้งแต่อยู่ชั้นประถมปีที่ 4 นะคะ ปีที่ 4 ปีที่ 5 ปีที่ 6 อะไรมาเรื่อยๆ เราก็จะไปแบบนี้ตลอดนะคะ กับคุณยายนะคะ ทีนี้ทำให้เรานะคะ แล้วเราก็จะพูดคุยนะคะ ทางด้านธรรมะหรืออะไรต่างๆกับ คุณยายนะคะพวกคุณยายที่อยู่แถวบ้านที่อยู่บ้านติดกันอะไรต่างๆดิฉันจะชอบไปนั่งฟังนะคะ คนเฒ่าคนแก่ในการพูดคุยกันนะคะ แล้วดิฉันก็มีความซึมซับนะคะ ในด้านของการไปวัดแล้วก็การ มี การนั่งกรรมฐานแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสงบ แล้วเรามีความสุขนะคะ กับการทำแนวปฏิบัติแบบนี้ จนทำให้เวลาที่เราเรียนหนังสือนะคะ เวลาที่เราเรียนหนังสือเนี่ยดิฉันก็เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ สอบเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดได้ก็จะเรียนในโรงเรียนประจำจังหวัดที่มีชื่อเสียง แล้วก็หลายๆคนก็อยากเข้าแต่มันก็ต้องสอบแข่งขัน การเรียนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็น คนที่เป็นเด็กเรียนดีว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็พอเราได้เข้าไปเรียน เราก็จะไปอยู่ในชมรมหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับด้านนี้นะคะตลอด แล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมนะคะ คือชอบทำกิจกรรม เป็นคนที่กล้าแสดงออก มักจะได้เป็นผู้นำนะคะ ตั้งแต่ในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หัวหน้าห้องนะคะ หรือว่าเวลาที่ไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีนึกออกไหมคะ ดิฉันก็จะได้เป็นหัวหน้าหมู่ ได้เป็น ประธานนักเรียน เป็นรองประธาน เป็นคณะกรรมการของโรงเรียนอะไรแบบนี้ตลอดนะคะทำกิจกรรมมีกิจกรรมในวันเด็กนั่นนี่ดิฉันก็จะได้เป็นผู้นำนะคะหรือว่าถ้าแถบอีสานเนี่ยมันจะมีเหมือนประเพณีบุญบั้งไฟใช่ไหมคะแล้วแต่ละโรงเรียนก็จะต้องมีการฟ้อนรำดิฉันก็จะได้เป็นคนที่นำทีมเสมอเสมอคือด้วยสิ่งที่มันมาแบบนี้นะคะดิฉันมักจะได้รับบทบาทของการเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นหัวหน้า เป็นคนที่กล้าแสดงออกแบบนี้ค่ะแล้วพอเราเรียนในระดับอุดมศึกษานะคะคือดิฉันก็เลือกเรียนนะคะในสาขาพัฒนาชุมชนนะคะเพราะว่า ดิฉันเป็นคนที่ คือเมื่อก่อนนะคะในช่วงนั้นนี่มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องครูอาสานะคะครูบนดอยอะไรแบบนี้แล้วเราก็อ่านหนังสือเรื่องปูลากงใช่ไหมคะนางเอกก็ชื่อตุ่นนะคะเป็นพัฒนาชุมชนตัวเองก็ชื่อตุ๊กนะคะแล้วเราก็เลยมี passion ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบงานเพื่อสังคมทำอะไรเพื่อสังคมชุมชนแบบนี้ค่ะก็มีแนวคิดแบบนั้นนะคะแล้วก็ประกอบกับ ตัวเองก็เลยเอนทรานติดนะคะใน สาขานี้พอดีก็คือจะเป็นสาขาเป็นพัฒนาชุมชนนะคะแต่ว่าจะอยู่ในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแล้วเราก็เลย ได้เข้าไปเรียนนะคะแล้วในช่วงที่เรียนนะคะ เนื่องจากดิฉันเป็นเด็กกิจกรรมมาตลอดพอเราเข้ามหาลัยเราก็จะเป็นเด็กกิจกรรมตลอดเช่นกันก็คือก็จะเป็น ในรุ่นนะคะก็จะเป็น เหมือนแบบผู้นำของรุ่นที่จะทำกิจกรรมแล้วก็ใน คณะก็จะเป็นสโมสร ของคณะด้วยนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆแล้วในสิ่งที่ทำนะคะส่วนใหญ่มันจะเป็นในลักษณะของการที่ต้องพูดต่อหน้าที่ชุมชน การ present เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วของมหาลัยใหญ่นะคะเราก็จะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เสียงตามสายของมหาวิทยาลัยนะคะในการที่จะพูดนะคะ ในสื่อของเสียงตามสายของมหาลัยประกาศข่าวสารต่างๆหรือว่าจัดรายการเพลงวิทยุอะไรแบบนี้นะคะดิฉันก็เลยจะอยู่ใน กิจกรรมที่เกี่ยวกับการพูดแบบนี้นะคะมาโดยตลอดแล้วในส่วนหนึ่งนะคะแต่เราก็จะเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้นะคะเราก็จะไปฝึกงานนะคะใน กับ NGO ก็คือ non government นะก็คืออย่างเราจะไปค่ายอาสาพัฒนาชนบทไป ฝึกงานนะคะตามสมาคมต่างๆที่มันจะเป็นลักษณะ NGO ที่เราจะต้องทำเพื่อสังคมแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น charity แบบนี้นะคะมันก็เลยปลูกฝังทำให้เราเป็นคนที่มีแนวคิดมีปรัชญาแล้วด้วยการเรียนพัฒนาชุมชนเขาจะถูกสอนทฤษฎีในการที่ช่วยเหลือผู้คนมันก็เลยจะเป็นเบสคือเป็นเบสความคิดของเราแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะคะแล้วดิฉันนะคะเมื่อจบนะคะ ดิฉันก็ได้ไปทำงานนะคะ อาชีพแรกเลยของดิฉันก็คือ เอาจ็อบก่อนนะคะจ็อบที่ทำงานช่วง เวลาเป็นนักศึกษาอยู่เราก็จะมีจ็อบอาชีพเสริมในช่วงปิดเทอมเลยเราก็จะไปเก็บเขาเรียกว่าเป็นผู้ช่วยนักวิจัยนะคะก็จะเป็นผู้ช่วยนักวิจัยในการเก็บข้อมูลทำงานกับหน่วยงานต่างประเทศนะคะซึ่งจะเป็นแบบว่าพวกทุน NGO ต่างๆที่เขาให้ทุนเราก็จะไปเป็น ผู้ช่วยนักวิจัยในการที่จะเก็บข้อมูลลงชุมชนศึกษาเรื่องต่างๆนะคะ ในด้านของการศึกษาชุมชนแบบนี้ค่ะเราก็เลยจะ ได้ทำงานนะคะเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าเห็นแนวคิดของคนทำงานกับต่างประเทศอะไรแบบนี้มาตลอดนะคะแล้วก็ พอดิฉัน ก็คือสรุปเป็นผู้ช่วยนักวิจัยเกี่ยวกับวิจัยแล้วก็ได้อ่านหนังสือหลายๆแบบหลายๆประเภทหนังสือที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะคะหรือหนังสือที่เกี่ยวกับแนวคิดเชิงจิตวิทยาการพัฒนาตัวเองจิตวิทยาเชิงบวกหรือว่าคอร์ส ต่างๆนะคะแล้วพอเรามาทำงานนะคะอาชีพแรกของดิฉันก็คือดิฉันเป็นอาจารย์นะคะสอนโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแล้วก็พอเราเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่น5ปีนะคะซึ่งดิฉันก็ได้สอนวิชาพระพุทธศาสนานะคะซึ่งมันก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานั่นแหละค่ะก็คือดิฉันก็ได้มีโอกาสพาเด็กนะคะไปเข้าค่ายอบรมสัมมนาแล้วก็พัฒนาจิตใจนะคะ5วัน7วันคือเหมือนเราก็ต้องไปกับเด็กด้วยแล้วก็ต้องไปฝึกเข้าค่ายธรรมะแบบนี้ดิฉันก็เลยจะมันก็จะอยู่ในวงเวียนแบบนี้มาตลอดก็จะได้ไปฟัง พระอาจารย์นะคะพูดแล้วสอนในเรื่องของการนั่งสมาธิเราก็จะได้นั่งนะคะคือเป็นวันเป็นอะไรเลยกรรมฐานต่างๆเราก็จะได้อยู่ใน สายนี้มาตลอดดังนั้นดิฉันก็เลยเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ได้ทำงานเกี่ยวกับชุมชนก็จะได้รู้เกี่ยวกับแนวคิดของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสังคมแบบนี้ค่ะมันจะอยู่ในจิตวิญญาณของเราอยู่แล้วแล้วพอดิฉันนะคะ จากการเป็นครูแล้วดิฉันก็เลยเป็นพัฒนากรนะคะซึ่งทำงานที่เทศบาลแห่งหนึ่งนะคะไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะคะก็คือ ก็จะเป็นพัฒนากร ที่จะเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนที่เรียนมานั่นแหละค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับดิฉันก็จะได้ทำงานฝึกอบรมพัฒนานะคะกับชาวบ้านแล้วก็ได้เป็นวิทยากร ในการ เหมือนโครงการแก้ปัญหาความยากจนอะไรต่างๆแบบนี้เราก็จะได้ ให้ความรู้นะคะ กับชาวบ้านต่างๆนะคะในเรื่องของโครงการ ทางรัฐบาลอะไรแบบนี้แล้วเราก็เป็นตัวประสานงานนะคะให้กับชุมชนนะคะแล้วเราก็เลยเปลี่ยนเส้นทางนะคะในการมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะซึ่งทำเป็นธุรกิจส่วนตัว อยู่แถวจังหวัดที่ตัวเองอยู่นั่นแหละค่ะแล้วก็มีโอกาสนะคะได้ไปเรียน take course นะคะคือพอเราทำธุรกิจนี่นะคะมาเป็นเวลายาวนานนะคะ15 ปีแล้วเราก็ได้ไปเรียนรู้ในธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางออฟไลน์ออนไลน์นะคะแล้วก็ มีธุรกิจ สถาบันต่างๆด้วยนะคะ เกี่ยวกับการขายตรงนะคะก็เคยเข้าไปสัมผัสการขายประกันอะไรต่างๆคือดิฉันจะเป็นคนที่ชอบการศึกษาและเรียนรู้นะคะดิฉันก็จะเป็นคนที่ มักจะไปแบบว่าอบรมสัมมนาอะไรต่างๆพัฒนาตัวเองแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนเหมือนคอร์สปลูกยักษ์อะไรแบบนี้นะคะเพื่อที่จะดึงศักยภาพในตัวเองนะคะออกมานะคะแล้วก็ได้ไป take course ที่ต่างประเทศด้วยนะคะเกี่ยวกับคอร์ส พัฒนาตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการทางการเงินแล้วก็ในเรื่องของคอร์สปลูกยักษ์ดึงศักยภาพตัวเองออกมาวิธีคิดนะคะแล้วก็คอร์สจากต่างประเทศนะคะซึ่งจะเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับด้านพัฒนาด้านการแก้ปัญหานี่แหละค่ะคล้ายๆจิตวิทยาเชิงบวกนี่แหละค่ะก็คือเป็นการแก้ปัญหาถ้าเราเจอปัญหาแล้วเราจะมีแนวคิดยังไงในการบริหารจัดการปัญหาแล้วก็การ วิธีคิดหรือว่า mindset ข้างในนะคะ inner นะคะที่จะออกมาแล้วทำให้โลกภายนอกของเราเปลี่ยนยังไงแล้วก็ในเรื่องของคอร์สที่เกี่ยวกับวิธีการจัดการทางด้านอารมณ์นะคะ หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับธุรกิจในด้านการขายที่เราจะเข้าใจลูกค้าปิดการขายได้อะไรแบบนี้ดิฉันก็ไป take course แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้แบบนี้กับกูรูกับผู้ที่รู้และประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆนะคะที่ดิฉันได้เรียนรู้มา ซึ่งก็มี จำนวนมากหลายๆคอร์สจนไม่สามารถกล่าวได้นะคะมันก็เลยหล่อหลอมทำให้เรานะคะได้เรียนรู้แนวคิดวิธีคิดนี้นะคะมาจาก ในการทำงานจริงแล้วเราก็รู้ว่า ทฤษฎีมันเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอามาปฏิบัตินะคะแล้วเราก็ทำงานกับผู้คนนะคะ พอเราทำงานกับผู้คนและองค์กรเยอะๆนะคะแล้วจนถึงได้มาทำงานกับบริษัทนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าฝ่ายฝึกอบรมการตลาดการขายแบบนี้เราก็จะ มีการปฐมนิเทศพนักงานใหม่แล้วเราก็จะ เป็นคนที่ทำการฝึกอบรมมันก็จะเป็นในเรื่องของการเหมือนแนะแนวปฐมนิเทศให้พนักงานรู้จักกันนี้นะ ก็จะเป็นคอร์สในด้านความสัมพันธ์นะคะที่ต้องทำให้พนักงานมีความสนิทสนมกันแบบนี้คือทำให้นะคะ การทำงานที่ผ่านมาหรือด้วยประสบการณ์เราจะทำงานเกี่ยวกับผู้คนมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ดิฉันก็เลยมีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านนี้มา แล้วก็ผนวกกับนะคะคือดิฉันก็เป็นคนที่ มีความเชื่อและศรัทธาในเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วก็ควอนตัมฟิสิกส์นะคะเป็นอย่างมากและดิฉันก็มาผนวกกับพระพุทธศาสนาที่ดิฉันได้เรียนรู้มาแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็แนวคิดเรื่องการมีปรัชญาช่วยเหลือผู้คน ชุมชนในการที่เราเรียนมานี่แหละค่ะ แล้วดิฉันก็ได้ไปเรียนต่อในระดับปริญญาโทนะคะเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะที่เลือกเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะว่าตอนนั้นเรามีความคิดว่าถ้าเรารู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการเงินอะไรต่างๆมันอาจจะทำให้เพราะว่าเราทำธุรกิจอยู่เราก็อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเลือกเรียนทางด้านนั้นก็เลยจบทางด้านปริญญาโทเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะอาจจะไม่เกี่ยวกับเชิงตรงนี้แต่ว่าเมื่อมันสร้างการเป็นของเรามาทุกๆด้านนะคะ มันก็เลยทำให้ดิฉันนะเป็นคนที่มาจากหล่อหลอมมาจากหลายๆแนวคิดคือดิฉันก็เลยจะไม่ได้เป็นคนที่ คิดในเรื่องของธุรกิจจ๋าหรือไม่ได้เป็นคนที่สังคมแบบ ต้องแบบว่าเพื่อสังคมอะไรจ๋าหรือว่าพระพุทธศาสนาจ๋าไปเลยคือทุกอย่างมันก็เลยหล่อหลอมกลมกลืนอย่างลงตัวทำให้เราเป็นคนที่มีทุกอย่างกลมกลืนลงตัวทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ปลุกพลังในตัวเอง การ โลกภายในกำหนดโลกภายนอกกฎแห่งแรงดึงดูดหรือควอนตัมฟิสิกส์นะคะเชื่อว่า ทุกอย่างในโลกนี้คือเป็นสสารเล็กๆนะคะซึ่งจะมีคลื่นความถี่ออกไปถ้าเราอยู่ในคลื่นความถี่แบบไหน ก็จะเป็นคลื่นความถี่ที่มันตรงกันแล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้าหากันนะคะดังนั้นนะคะดิฉันก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ดิฉันก็เลยได้ศึกษานะคะ ทั้งในออนไลน์ออฟไลน์ก็เช่นกันนะคะในอีบุ๊กในพอดแคสต์นะคะดิฉันจะฟังทุกวันแล้วก็ศึกษานะคะคอร์สออนไลน์ต่างๆด้วยแล้วเราก็ได้ไปโรงเรียนอะไรต่างๆมามันก็เลยหล่อหลอมนะคะทำให้ดิฉันนะคะเป็นคนที่เชื่อเรื่อง กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะเป็นอย่างมากแล้วดิฉันก็เลยนำมาปฏิบัติพอนำมาปฏิบัติเราก็ได้เห็นว่ามันเป็นประโยชน์แล้วมันก็สามารถที่จะทำได้จริงนะคะซึ่ง ในด้านของ เอาเป็นภายในก่อนภายในนะคะสิ่งที่เรารู้สึกเลยว่าเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้นกับชีวิตเรารู้สึกมีความชัดเจนเป็นตัวเองมีความชัดเจนในตัวเองเราไม่ประหวั่นพรั่นพรึงต่ออะไรแล้วเราก็ไม่ยึดติดกับอดีตนะคะที่เรามันไม่มีอดีตที่ดึงรั้งเราเราสามารถจับตัวเองได้ว่าขณะนี้เราเป็นยังไงเราคิดอะไรอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะ รู้ว่า สติเราจะมีอยู่กับตัวตลอดยังไงนะคะแล้วพูดถึงเรื่องของ การเป็นของเรานี่แหละค่ะเราสัมผัสได้ว่าเราได้ผลลัพธ์ คือถ้าเรารู้สึกสงบขึ้นรู้สึกมีความสุขขึ้นรู้สึกตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้นแล้วปัญหาต่างๆในชีวิตของเรามันก็ลดน้อยลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับผู้คนกับครอบครัวการเงินหรืออะไรต่างๆก็ตามมันก็คลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วมันก็เปิดโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสต่างๆเข้ามาผู้คนที่เข้ามาเราก็รู้สึกเรามีความสุขกับผู้คนเรารักชีวิตของเราเรามีความสุขเรามีพลังมันเต็มเปี่ยมมันล้นเอ่อจากข้างในนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะแบ่งปันนะคะให้กับผู้คนออกไปได้ ดิฉันก็เลยแบ่งปันนะคะมันก็เลยเป็นสิ่งที่มันล้นเอ่ออยู่ในใจของเราพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับผู้คนออกมานะคะเป็นคอนเทนต์ต่างๆได้เราก็เลยเราช่วงนี้ใช่ไหมคะทุกคนนะคะเขาก็บอกว่าถ้าใครมีอะไรนะคะสามารถนำออกมาแบ่งปันเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนมนุษย์ได้นะคะแล้วก็ คือดิฉันก็เลยคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นจุดแข็งของดิฉันแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เรานะคะ ได้สัมผัสกับตัวเองว่าเรารู้สึกมีความสุขกับชีวิตมากยิ่งขึ้นแล้ววันนี้ค่ะเหมือนเราจะเก็บไว้กับตัวเองก็ได้จริงๆดิฉันไม่ต้องมาทำคอนเทนต์อะไรต่างๆก็ได้เพราะดิฉันก็มีชีวิตของดิฉันอยู่นะคะ แล้วก็เดินดำเนินต่อไปนะคะ มันก็ ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะในทุกๆด้านแต่ว่า เราก็เสียดายนะคะที่วันนี้นะคะ ถ้าเราไม่ ออกมาแบ่งปันหรือว่าไม่มีการแชร์ริ่งประสบการณ์นะคะมันก็จะอยู่ตรงนี้คืออย่างที่ดิฉันก็เคยได้แชร์ในหลายๆเรื่องหรือว่าผู้ที่สำเร็จทุกคนเขาก็จะมีการแบ่งปันว่าวันนี้คุณอยากเป็นใครสักคนในชีวิตไหมคุณอยากเป็นตำนานคุณจะเกิดมาพร้อมกับการจากโลกนี้ไปแล้วก็ไม่มีอะไรเลยหรือคุณนะคะจะเกิดมาพร้อมกับ การที่คุณนะคะจะมี passion บางสิ่งบางอย่างนะคะที่จะ ดำเนินชีวิตที่จะก้าวต่อไปนะคะพร้อมกับการที่คุณนะคะสร้างอะไรไว้บนโลกนี้แบบนี้นะคะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าดิฉันทำได้แล้วดิฉันก็มี ความเข้าใจหรือความรู้อะไรที่ดิฉันจะมาสามารถแบ่งปันได้ในจุดที่ดิฉันสามารถที่จะแบ่งปันแล้วเข้าใจมันอย่างแท้จริงนี่แหละค่ะดิฉันก็เลยได้ทำคอนเทนต์ต่างๆนี้ขึ้นแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ แชร์ริ่งนะคะให้กับทุกๆคนนะคะได้เข้าใจนะคะก็ แค่นี้นะคะหมายถึงว่ากับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำตัวเองอย่างคร่าวๆแล้วก็ให้รู้จักกันนะคะแล้วก็เราก็มีครอบครัวที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่มีทัศนคติ ในเชิงบวกแล้วก็ไม่ค่อยคิดอะไรลบแล้วก็เป็นคนที่รักชีวิตรักผู้คนเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักจะรู้ว่าเราก็เป็นเวลาที่คุยกับเราหรืออะไรก็จะมีความสุขหรือว่าเราจะเป็นคนที่ไม่ได้โกรธอะไรใครแล้วก็ จะมี คนเข้ามา เหมือน มามีปัญหาอะไรที่อยากจะมาสอบถามเราหรือว่ามาให้เราแบ่งปันอะไรแบบนี้เสมอๆด้วยซ้ำไปนะคะเราก็ คอยปลอบโยนเพื่อนให้กำลังใจให้แง่คิดอะไรต่างๆแบบนี้เราเลยคิดว่าเราถนัดนะคะในด้านนี้เราเลยอยากทำคอนเทนต์นี้เกิดขึ้นดังนั้นนะคะถ้าใครนะคะที่ฟังคลิปนี้นะคะคงจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขเพจนี้แล้วก็ YouTube Channel นะคะมนัสนันท์ผู้มีใจที่เป็นสุขนะคะ TikTok ครูตุ๊ก63มี at sign ข้างหน้าและถ้ามีอะไรจะติดต่อกันก็ครูตุ๊กนะคะ at sign เช่นกันนะคะที่ Line แอดนะคะครูตุ๊กค่ะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะแล้วก็ตอนนี้มีคอร์สสั่งจิตพิชิตความสุขนะคะเป็นคอร์สฟรีนะคะที่ฉันได้จัดทำขึ้นเพื่อที่จะหลายๆคนนะคะต้องการมีความสุขในชีวิตแล้วอยาก มี เหมือนมีแนวคิดหรือมีอะไรในการใช้ชีวิตให้มีความสุขก็สามารถลงทะเบียนเรียนฟรีได้นะคะทักมาที่ Line แอดนะคะ Line ครูตุ๊กนะคะมี at sign นำหน้าอย่าลืมนะคะก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะสามารถเรียนฟรีได้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าเห็นว่าคลิปไหนดีและเป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามเข้ามานะคะว่าดิฉันเป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมถึงได้มาทำคอนเทนต์นี้นะคะก็หวังว่าคงจะได้รู้ กันไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลาละค่ะ